มายืนงงยืนสวยในดงดอกกระเทียมป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย มาฟังทางพี้มื้อนี่ พุ้นน่ะ ทางนี้ก็อวบคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อวบเหมือนกัน นะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะจ๊ะเนาะ มาเด้อ มาเด้อ พุ้นเอากล้องนี่แหม สร้างบ่อนสามัคคีจักเทื่อแต่ <laughs> มา มา จะสิพาลุยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลุยลุยไปเลย มาลุยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาลุยกันเลย บุกป่าพาดงกระตาหน่อย กระตาหน่อยมากมึง เบิ่งความงามไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็จักสิเว้าจังใดแหน่ เพราะว่าข้าเฮ็ดใส่สมาธิในการเก็บดอกเหลือเกิน ไม่ใช่ได้เด็ดเอายาว ที่จริงมันยาวอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า จริงมันต้นมันยาวอยู่เด้ อย่าไม่ขึ้นไม่เบิ่ง ยาวอยู่จ้ะ เอ้า ทำเวลาเลิกงานมา ไอ้จิกกลับมาบ้านเลิกโรงเรียนมาจะก็ฟ้าวเอารถเข้ามาป่าเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า ทำเวลาอย่างคัก มันเฮ็ดกับข้าวอยู่ นี่แต่ดอกกระเทียมเต็มป่าเต็มดง สุดยอดอีหลี เบิ่งว่ากล้องเจ้าของเอ้ย เปิดบ่ซันเดย์แล้วนี่ บ่แม่นว่า นั่งเว้าแวะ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 อยู่ในดงป่ากระเทียม เก็บไปครึ่งทางแล้ว กล้องบ่เปิด มันเคยเป็นนะนะ ก็สิว่าแนวนั้นจ้ะ นี่หน่อยนี่เนี่ย นี่เต็มอยู่แล้วนี่ กระตาจ่อยไหม ขออนุญาตทับแบบนี้เด้อ <laughs> อย่าเฝ้าปล่อยจ่อยเด้อ ทางนี้บ่ค่อยอวบคือส่วนทางพู้น เหมือนส่วนทางนั้นอวบดีขนาด บางที่ก็อวบอวบ บางที่ก็บ่อวบ กอเดียวกัน ต้นอวบต้นบ่อวบเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าอวบคือตัว เพื่อนสาวจ้ะว่า สามีเพิ่นน่ะไปพ้อดงกระเทียม แต่ก็เลยว่า เออ ต่อไปนี้ก็เก็บกินเอง ก็บ่ต้องให้หมู่กันไป ให้หมู่เก็บไปให้กิน ของมันเก็บได้อยู่หั่นน่ะ <laughs> นางบ่ปาก ก็สิได้ดอกได้หยังเพิ่นมานี่ก็พัง ป่าเพิ่นก็พังหมดพ่อแม่พี่น้อง แต่ละต้นซาก มันเขามาหาเก็บไอ้ซุ่มเอง มันอวบๆ อยู่เด้อล่ะ นี่ก็สิว่านี่ ต้นก็อวบ บางกอเดียวกัน บางกอก็อวบ บางนั่นก็บ่อวบ ไต่มันเคาะเสือ มีเวลามานั่งเก็บคักๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเลิกงานแล้วกว่าสิมาฮอดป่าก็สิค่ำสิมืด กว่าสิมาเก็บได้แต่ละดอกแต่ละช่อนี่ก็ กว่าสิได้แต่ละดอก มันได้เก็บง่ายเด้อดอกกระเทียมป่านี่ คันบ่มีหม่องตั้งกล้องนี่มึงเอ้ย เละตุ้มเป๊ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาลายเป็นแถบๆ ว่าซั่นเถาะ อันนี้เนาะจอยยังเสียบกล้องจอยไว้นำขอนไม้พุ้นน่ะ ก็พวกเจ้าสิได้เห็นนี่ เสียบกล้องไว้เทิงขอนไม้พุ้นเด้อจ้ะ ก่อนนี้จนว่าเป็นดอกออกนี่ จนว่าดอกเฒ่า จนว่าดอกบาน มีแต่ดอกอวบๆ ต้นตออวบยอดอวบ สะออนนำจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว ในก็เพียบ เบิ่งลาวเอานี่พ่อแม่พี่น้องเด้อ เบิ่งนี่ กอเดียวเบิ่งแน่นี่เต็มกำเลยนี่ กอเดียวเต็มกำ อู้ ป่าเลียบแต่ละต้นซาด ได้หลายอยู่จ้ะ มาข้างหลังนี่กัน ข้างหลังนี่ก็อวบอยู่นี่ ข้างหลังนี่ก็เพียบ มุดเข้าไปเอาอยู่ข้างในข้างหลังเจ้าของนี่ก็สับลาบอยู่นี่ สุดยอดอีหลี รวบเอา รวบเอา ข้างในพุ้น โอ้ย จักสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งเอาทางใด กล้องเจ้าก็สิ เดี๋ยวเบิ่งแค่นี้ก่อนจ้ะ หาหม่องย้ายกล้องกัน พ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้พอแห้งแล้วนะ สุดยอดบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความสวยความงามของเพิ่น พุ้นนะ กับนี่หนึ่งกะต่า กับอีกหนึ่งกะต่าจ้ะ สุดยอดบ่ มาเบิ่งจังใด เบิ่งจังใดพุ้น สุดยอดบ่พุ้นนะ เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามจ้ะ สวยงามมาก โอ้ย เหี่ย เหี่ยจ้ะ อย่าเหี่ย โอ้ย อุยุอาญะเฮ็ดหยังก็ได้ชีวิตนี่ <laughs> เบิ่งนะจ้ะ เก็บฮอดใบนำ ฟ้าวหลาย ลาวเอา ลาวเอาเว้ย มันสิบ่หิวข้าว ฟ้าวแล้วฟ้าวก็ฟ้าวกลับบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอด ป่านี่น่ะสวยงามที่สุดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกกระเทียมป่าของเรา อวบอ้วนสวยงามมาก กะต่านี่ข่อยอุยุอาญะอยู่นี่ละ เออ เอาไปเก็บเขากัน จักว่าอิหยังต่ออิหยัง เหี่ยละเนระนาดหมดเอาโลด เบิ่งแน่จ้ะ สุดยอดเนาะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้นะจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า พุ้นน่ะ ยาวเต็มสาบลาบอยู่พุ้นน่ะ สุดยอดของความสวยว่าซั่นเถาะ จะให้สวยขนาดไหน สวยกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว อาจจะไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กระเทียมป่า สวยงามบ่จ้า สวยงามบ่ ในกระตาก็มีพุ้นน่ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ ยาวส่ำกันเบิดอวบว่าซั่น เป็นนึ่งใส่ปลาลวกจิ้มแจ่วน้ำพริกแมงดงแมงดา น้ำพริกนรกก็ว่ากันไป ซุปบะเขือ ซุปหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ ตำบักหุ่ง ผัดใส่ตับ โอ้ย เลิศอีหลี สวยงามมากจ้ะ พุ้นน่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปจักบาทกันนะ